สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูแซนวิชมาฝากกันค่ะ แต่แซนวิชของเราเนี่ยจะทำหน้าไม่ธรรมดา นั่นก็คือหน้า ทูน่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำแซนวิชทูน่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบในการทำแซนวิชทูน่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยขนมปังแซนวิชค่ะ ใครจะชอบแบบมีขอบไม่มีขอบจะโฮลวีตอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ ปลาทูน่าค่ะ อันนี้แนนเลือกใช้ปลาทูน่าในน้ำแร่นะคะ แต่จริงๆมันก็ใช้อะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเทน้ำมันทิ้งอยู่ดีค่ะ โชยุค่ะ ก้อนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ อันนี้จะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นกล่องๆอ่ะ แล้วแบบไล่ระดับความเผ็ดนั่นแหละ ลองหาดูกัน ถั่วลันเตาต้มค่ะ แครอทค่ะ หั่นเต๋าแล้วก็มาต้มให้สุกนะคะ มิรินค่ะ เนยเค็มค่ะ หัวหอมใหญ่สับหยาบค่ะ อันนี้จะเป็นขิงขูดกับกระเทียมขูดนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำแซนวิชทูน่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกันเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลย เราเอาขนมปังมาทาเนยค่ะ ทาเหมือนปกติเลยนะคะ ทาให้ทั่ว ทาแค่ด้านเดียวพอนะคะ ถ้าที่บ้านใครอ่ะมีเครื่องปิ้งขนมปังก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าที่บ้านไม่มีอ่ะเราก็เอาไป ย่างกับกระทะก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แนนจะเอาไปอบค่ะ ทาให้ทั่วแค่นี้เอง ก็วางทิ้งไว้ แค่นี้เดี๋ยวเราเอานี่ไปเข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแกงกะหรี่ทูน่ากันเลยนะคะ เริ่มจากเอากระทะมาตั้งไฟใส่น้ำมันนิดนึง หน่อย แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ ผัดไปให้หอมเกือบสุกนะคะ สักครู่หนึ่ง แล้วเราก็ตามด้วยแกงกะหรี่ค่ะ ผัดให้ตัวแกงกะหรี่ละลายนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ โชยุค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ มิรินค่ะ เลย ให้เข้ากัน โอเค ทีนี้เราก็เติมปลาทูน่าค่ะ ปลาทูน่าเราจะ ขยี้ขยี้ให้ชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ โอเคผัดให้เข้ากันเลย แล้วก็ตามด้วยขิงขูด กับกระเทียมขูดค่ะ แล้วเราก็ใส่แครอทค่ะ กับถั่วลันเต้า ผัดให้เข้ากันค่ะแค่นี้ ง่ายมากเลยโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปิดเตาแล้วไปทาในขนมปังกันค่ะ ค่ะขนมปังที่แนนอบไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เอาแค่พอเกรียมๆแค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกบใส่ไส้แล้วก็ประกบกันเลยค่ะ นี่เลย ใส่ลงไป เอาด้านที่เราไม่ได้ทาเนยนะคะเนี่ยจะเป็นด้านสีขาวอย่างนี้ อันนี้ใครไม่อยากประกบก็ได้นะคะจะทานอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ จะทำให้ดูก่อน แค่นี้เราก็ประกบไว้ เฮ้ยวางไว้ก่อน ชิ้นหนึ่ง เอาไว้ทั่วเลย แค่นี้ค่ะแล้วก็ประกบไว้ นี่ จริงๆถ้าใครอยากให้มันแห้งหน่อยก็เอาไปอบอีกก็ได้นะคะหรือว่าทาได้เลยไม่มีปัญหา เราก็ตัด แค่นี้เองนี่ก็จะได้แล้วแซนวิช เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแซนวิชทูน่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ